สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับปาปันเจ้าเก่านั่นเองนะครับผมวันนี้ก็จะมีแขกรับเชิญนะครับนั่นก็คือคุณภูริพัฒน์นะครับนั่นเองครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับ ปันปันวัฒน์อีกแล้วนะครับ ว่าผมรีวิว ผมกดไลค์ปันปันวัฒน์ทุกครั้งเลยนะครับผม
ใช่ครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Among Us กันนั่นเอง
เย้
เข้าเกมกันเลย
เข้าเกมเข้าเกม มาครับ
อ่า
เอาด่านอะไรดีครับ สร้างก่อนได้ไหม
อืมก็สั่งก็สั่งก็สั่ง
โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวผมสร้างก่อนนะครับ
อืม
เอ่อฆาตกรสามคนไปเลย
โอ้
นี่นี่โค้ดครับ
อ่ะโค้ด
โค้ด X ครับผม
X นะครับ
X หาไม่เจอครับผมหาไม่เจอครับผม
<laughs> ผมหาไม่เจอครับโอเคหา X เจอแล้ว
X D ครับผม
X D อู้ X D
G H ครับผม G H V V F ครับผม V F ครับ
โอเค V
แล้วก็ F ครับผม ทุกคำต้องจบด้วย F ตลอดเลยนะครับ
ใช่ครับผม เอามาแล้วดอรี่จังผมเชื่อว่าอันลักกี้ไม่โชคดีเลย
นี่ครับ มาแล้วมาแล้วครับ โอ้นี่ครับ
<laughs> ไม่โชคดีเลย ไม่โชคดีเลย
มามาแล้วเข้ามาแล้ว
อ้าวสีดำมาแล้ว สีดำมาแล้ว สีดำมาแล้ว
ดาดาดำดาดา
ดำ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 ตะระดำดำดำตะระดำดำดำตะระดำ
เดี๋ยวดูกันนะครับว่าใครเป็นห้ามดูกันนะครับ ปิดเสียงด้วยนะครับ
ใช่ครับปิดเสียงด้วยครับปิดเสียงด้วย
ไม่ต้องปิดเสียงแล้วว่าเดี๋ยวปันปัน อัดคลิปอะไรอะเปิดเสียงไว้
โอเค โอเค เดี๋ยวผมจะไม่ต้องเปิดเสียงนะแต่เดี๋ยวผมจะไม่ต้องเป็นต้องปิดเสียงนะครับเพราะว่าผมกำลังอัดคลิปอยู่แล้วก็คุยกับผู้ชมอยู่ผมจำเป็นต้องคุยกับผู้ชมก็ต้องเป็นแขกรับเชิญเท่านั้นที่จะปิดเสียงนะครับ
ใช่ครับผม
อ่ามีคนออก อะไรเนี่ยน่าจะมีแบนคนสน่าจะน่าจะมีแบนหนึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย
ใช่ครับ เดี๋ยวผมขอ แบนก่อนนะครับเอ้ย แบนคนเมื่อกี้นะครับ คุณอาจจะไม่เห็นกันนะว่าคุณเอ่ออ่านตรงคุณเอ่อคุณมองตรงหน้ากากของ เอ่อของ ปันปัน ของปันปันมัตพีนะครับ
อ๋อนั่นแหละครับผมและชาติหน้าคงจะไม่ได้เล่นแน่ๆเลยนะครับผม
อือฮึแล้วตอนนี้มันก็ช้าจังเลยนะครับเดี๋ยวจะให้ เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่ปันปันเขาสร้างสร้างเรียบร้อยสร้างโลกเรียบร้อยเลยนะครับโอเค
นะครับแต่ว่าก็ต้องจบไปแค่นี้นะครับเพราะว่าคงมันช้ามากๆเลยเพราะว่า นั่น นี่เอาคนมาแล้วคนมาแล้วยังไม่ตัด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 ครับ
มาคนมาแล้วครับไม่ต้องเลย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 ครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยังไม่ตัดยังไม่ตัดนะครับยังไม่ตัดยังไม่ตัดยังไม่ตัดนะครับยังไม่ตัดอย่าตัดนะครับอย่าตัดอย่าตัด
นี่ครับธงชาติไทยธงชาติไทย
ประเทศไทยรวมเลือชาติ
มายุทธไม่เคยกินขี้หรือไง นี่ครับยืนยืนยืนอย่างนี้ก็คือประเทศไทยนะครับ
ใช่
นี่คุณผู้ชม อันนี้ผมอันนี้คือเพื่อนผมเองนะครับผมเพื่อนผมเองนะครับนี่คือเพื่อนผมที่สนิทมาตั้งแต่เด็กแล้วครับน้องๆอ่ะ
ประเทศ
เพื่อนผมที่สนิทมาตั้งแต่เด็กแล้ว ผมผลิตมาตั้งแต่เด็ก
ทุกคนครับยืนต่อแถวครับอ่าอ่า โอเคครับ
ครับปิดประตูเริ่มเลย
โอเคปิดประตูเลยครับปิดประตูเลยครับ โอเคได้ได้เป็น crewmate อีกเช่นเคยนะครับผม ผมก็ต้องไปที่ห้องแอดมิน เอาให้ใครปิดประตูเฮ้ยใครปิดประตูเฮ้ยใครปิดประตูเออใครอยากใครอยากคิ้วอยากคิ้วเอาน้ำเงินเอา แล้วบูกดเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เกิดอะไรขึ้น
ผมจะ เป็นใช้ภาษาเยอรมันนะครับผม เพราะผมเรียนมาตั้งแต่เด็กแล้วครับน้องๆผมโตขึ้นมาจากประเทศเยอรมันนะครับผมมีเงินเป็นแสนเป็นล้านนะครับทุกคน
เออ what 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 โอเคอย่าโม้อย่าโม้
จะได้
โอเคนะครับผม แล้วก็ skip กดกันก่อนนะครับเพราะเนื่องจากไม่มีเบาะแสใดๆเลยนะครับผม
ใช่ครับแต่ผมไม่กด skip ครับคุณทุกคนก็รู้แล้วผมต้องกด A ชื่อ X H A C K E ครับผม
ทำไมบอกเหตุผลมาสิครับว่าทำไมคนถึง
ว่าถ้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 าคนอื่นทำไมถึงเขาไม่กดแต่ว่าเขาต้องเป็น crewmate ครับผมถ้าเขากดว่าเขาอยากสารภาพตัวเองก็ได้
เอ อน้ำเออคนกดโดนออกครับผม
อ้าววัน impostor
เออใช่สิครับโอ้โห โอ้เหมือนแล้วเหมือนดูว่าเบาะแสสุกัสจะไม่ได้เป็น
แรกเราก็จับ
impostor เลยนะครับเนี่ย
ทำไมเราเปิดไม่ได้ล่ะครับ
แต่ผมรู้สึกว่าสีดำๆกับสีดำกับสีน้ำเงินน่าจะเป็น impostor เพราะว่าเพราะว่าผมดูแล้วสกัดสุกัสก็ไม่ได้เป็น impostor ส่วนน้ำเงินกับดำนี่ผมสงสัยมานานมากเลยนะเนี่ยแล้วเมื่อไหร่ผมจะได้ทำภารกิจสักทีเนี่ย
เดี๋ยวผม
เออ เออ เอาไปที่ med bay ก็ได้เอาขาวกดเด็ก
ผมว่าสีน้ำเงินครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมเห็นว่ามันอยู่ตรงใกล้ๆท่อเมื่อกี้ผมเห็น ใกล้ๆท่อแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวผมก็ แล้วผมก็รีบรีบเดินมาขึ้นมาเลยครับผม
โอเคนะครับ blue ครับ blue ครับ blue ครับอ่าเฮ้ยมีคนออก เอาอันนี้คนโดนฆ่าออก
Blue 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 นะครับผม
blue blue โอเคครับ
ทุกคน
blue blue
ตรวจเลยครับ
นี่ไงสีดำเชื่อนี่ไงสีดำเชื่อ
โอเค
สีดำเชื่อสีดำเชื่อ
blue ผมว่าสี blue นะครับผมคือก็คือ blue ก็คือสีอะไรครับผม
blue ก็คือสีน้ำเงินนั่นเองครับ ไปเลยกันตะเลยหยุด อะ
R P
อะ
อ้าว
อะ
อ้าวอ้าวอ้าว
อะกักเฮ้ยไอ้ดำแน่ๆเลยกันไอ้ดำแน่ๆกดกดโอ้ยไม่ได้อีกตัดไฟ
กดกด
เออ
เจ็ดหก
มันจะถามส่งทางแล้ว กด เร็วกัน
มันกดไม่ได้อ่ะ
ก็กันต้องไปก็ไปกันไปปิดไปเปิดไฟก่อนเร็ว
เอาก็ไปเปิดดิ
ก็ก็ไปเปิดสิเดี๋ยวมันจะคอยกด
ได้
แล้วแบงค์มันจะกดยังไง เฮ้ยเฮ้ยไอ้ดำก็มาดำก็มา
ก็เราอยู่กันแค่สองคนแล้วเราก็กดก็ได้นี่
มันไม่ได้กันมันไม่ได้มันปิดอยู่ช่วยด้วยช่วยด้วยเร็วๆเข้าก็ไปทำไฟเลยแล้ว นั่นไง
มันโดนเหรอ
โดนสิ
อัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่
ไม่ทำ แล้วบอกแล้วบอกไงทำทางเร็วๆ
อัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่ นั่น
เฮ้ยทำไม ทำไมทำไม เออทำไม
เออเดี๋ยวเราจะเล่นกันทั้งหมดสามตาครับเหลืออีกสองตานะครับผม
โอเคครับเหลืออีกสองตาแล้วนะครับ ทำไม ทำไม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  ทำไมทำไม
นะครับผม
ทำไมทำไม
อ้าวไม่ตะลึก
อ้าว เอาแล้วมาตรงนี้ทำไมเนี่ย
ไหนมาจากไหนครับผม
ทำไม แล้วมาจากไหนครับเนี่ย
มาจากไหนครับผมท่านผู้ชมท่านผู้ชมมาจากไหน
เฮ้ย คุณผู้ชมครับผมขอขอโทษด้วยนะครับผม
แล้วขอโทษเหรอ
ขอโทษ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 นี่ที
ผู้ชมเขาโมโหนะ
ขอโทษนะครับขอโทษครับนะครับขอโทษขอโทษขอโทษผมขออภัยขออภัยเลยนะครับสิ่งที่ผมทำไปเมื่อกี้นะครับ
ใช่ครับผม
<laughs> ขอโทษจริงๆครับ
ครับ ดูพูดคำเดียวก็รู้แล้วครับคุณไม่น่าเหอะผมพูดเลยนะครับ
ซ่อนล่างซ่อนเงื่อน เฮ้ยซ่อนล่างซ่อนเงื่อนหน่อยสิครับ
เดี๋ยวแกบอกว่า จะจบแล้วแค่นี้นะครับเดี๋ยว อี พี หน้า อี พี หน้าเดี๋ยวขอจะเต้นผมว่ามันจะเป็นซีบิงอ่ะเออซีบิงเล่นด้วยอ่ะเออ แล้วคลิปนี้ก็จบเลยนะครับผม
จบไปเลยนะครับใช่ครับก็คลิปก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับผมเนื่องจากติดลิขสิทธิ์นะครับผมก็ต้องขออภัยนะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่
ป่ะ
อี พี ที่สองนะคะบ๊ายบายกดไลค์กด subscribe ด้วยบ๊ายบายเย้
ไงแบบเข้ามาแล้วอ่ะโอเค
โอเคครับผมขอปิดแค่นี้ก่อนนะครับผมบ๊ายบาย